สร้างสรรค์ดังบัวสวรรค์ผลิบานใต้ฟ้า ราชมงคลธัญบุรีภูมิพลผู้มีพระราชทานนามไว้
ต่อมานะคะวิชาทฤษฎีองค์การต่อค่ะ คือบทที่ สิบสาม เรื่ององค์การเสมือนจริง องค์การเสมือนจริงหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Virtual Organization องค์การเสมือนจริงนะคะ เกิดขึ้นมาเนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นองค์การแบบใหม่ที่มีเครือข่ายในการเชื่อมโยงการทำงานและความคิดต่างๆ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการกระจายสินค้าและบริการ โดยไม่มีขอบเขตที่ตั้งขององค์การที่แน่นอน ทราวิก้า ชี้ให้เห็นว่าองค์การเสมือนจริงประกอบด้วยคนและหน่วยงานที่อยู่กระจัดกระจาย โดยติดต่อสื่อสารผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับสินค้าและบริการ องค์การเสมือนจริงมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารโทรคมนาคม มีการติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ต อินทราเน็ต เอ็กซ์ตราเน็ต โดยการติดต่อกับลูกค้า ผู้รับเหมาช่วง ซับ ซับ ซับคอนแทรคเตอร์ ผู้แทนจำหน่าย ซัพพลายเออร์ และอื่นๆ เป็นสังคมเครือข่ายเกิดขึ้น การติดต่อกันทางสังคมเป็นเครือข่ายแบบ Network Structure ซึ่งมีการติดต่อหลากหลาย อายุหลากหลายเพศ ชาติ ศาสนา ฐานะ มีการติดต่อกันเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกัน สาม มีความยืดหยุ่น flexibility เป็นองค์การที่มีระบบการทำงานที่ยืดหยุ่นไม่จำกัดเวลาในการปฏิบัติงาน อาจจ้างบุคคลภายนอก outsource มาด้วย สี่ มีความไว้วางใจ trust ทำงานที่ยืดหยุ่นเป็นระบบเครือข่าย แบบนี้พนักงานและผู้บริหารกระจัดกระจายกันอยู่ ดังนั้น การทำงานต้องมีความไว้วางใจสูง งานจึงจะบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ห้า มีขอบเขตไม่แน่ชัด unclear boundary เนื่องจากการทำงานของพนักงานอยู่คนละทิศคนละทาง หก ไม่มีสถานที่ตั้งขององค์การ locationless การติดต่อสื่อสารใช้ระบบสารสนเทศไม่มีที่ตั้งของสำนักงาน สาเหตุของการเกิดองค์การเสมือนจริง ข้อหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม องค์การทุกองค์การต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมให้ได้ สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไป สอง มองทางด้านลูกค้า เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแบบบริการ door to door การตัดสินใจซื้อก็เร็วขึ้น การบริหารก็เร็วขึ้น สาม พนักงาน พนักงานไม่ต้องกระตือรือร้นลุกขึ้นแต่เช้าเพื่อมาทำงานให้ทันเวลาและให้คำปรึกษา ผ่านทางระบบสารสนเทศแทน สี่ การประยุกต์แนวคิดขององค์การเสมือนจริง องค์การเสมือนจริงมี หลายรูปแบบอาจจะมีสำนักงานเล็กๆ มีผู้ประสานงานคนการดำเนินการโดยใช้ผู้รับเหมาช่วง Subcontractor และผู้ดำเนินการซึ่งเป็นคนนอก Outsource องค์การเสมือนจริงทำหน้าที่เป็น ที่หลักส่วนใหญ่แล้ว เช่น ไนกี้ วอลมาร์ท จะจ้างบุคคลภายนอกในการผลิตแทนทั้งหมด เปรียบเทียบองค์การเสมือนจริงกับองค์การแบบดั้งเดิม องค์การแบบดั้งเดิมมีโครงสร้างที่เป็นสายการบังคับบัญชา มีความเป็นทางการสูง โครงสร้างตายตัว เปรียบเทียบดูในรูปนะคะ องค์การเสมือนจริง รูปแบบนะคะ โครงสร้างมีความเป็นทางการต่ำ มีโครงสร้างแบบยืดหยุ่นและมีระบบเครือข่าย ไม่มีอาณาเขตที่แน่นอน มีส่วนร่วม นะคะ มอบหมายอำนาจ และก็เน้นทีมงาน ส่วนองค์การแบบดั้งเดิมมีความเป็นทางการสูง มีโครงสร้างที่ชัดเจน มีสายการบังคับบัญชา มีขอบเขตแน่ชัด มีระบบการควบคุม อำนาจส่วนใหญ่สงวนไว้ที่ส่วนกลาง และเน้นการทำงานเป็นบุคคล ประโยชน์ขององค์การเสมือนจริง องค์การเสมือนจริงเป็นการพัฒนาระบบเครือข่ายได้ดี พัฒนาความเชี่ยวชาญ excellence ได้มากขึ้น ผลผลิตมีการใช้ผู้รับเหมาช่วง subcontractor จ้างบุคคลภายนอกที่เชี่ยวชาญ outsource ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพ เพราะองค์การสามารถเลือก outsource ที่มีความชำนาญเป็นอย่างดี ช่วยลดเวลาการนำสินค้าจากโรงงานสู่ตลาด สามารถซื้อผ่านระบบสารสนเทศได้ ทำให้บริการลูกค้าได้เร็วขึ้น ทางด้านพนักงาน ช่วยพัฒนาให้คนมีความเชี่ยวชาญงานหลายๆสาขามาช่วยกัน บริหารงานการทำงานก็มีการยืดหยุ่น ลดระยะเวลาการเดินทาง สามารถทำงานที่บ้านได้ ระยะทางลดค่าใช้จ่ายได้มาก การประชุมใช้ teleconference ได้ดี ลดมลพิษไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่เครียดสุขภาพจิตดีขึ้น สถานที่ตั้งลดต้นทุนค่าเช่าพื้นที่ค่าสาธารณูปโภคไม่เกิดความแออัดในเมือง เช่นแถวถนนสีลมพื้นที่ตั้งของสำนักงานมีมากมาย เมื่อลดจำนวนสำนักงานลงความแออัดก็ย่อมลดลงด้วย ข้อจำกัดขององค์การเสมือนจริง องค์การเสมือนจริงก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะ เช่น พนักงานกับองค์การ พนักงานกับองค์การมีความสัมพันธ์กันน้อย ทำให้เกิดการจงรักภักดีกับองค์การน้อย ความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องก็ไม่เหนียวแน่น สายการบังคับบัญชาไม่ชัดเจน มีความสัมพันธ์กับองค์การแบบหลวมๆ พูดถึงองค์การกับสังคม เมื่อพนักงานไม่ได้อยู่ร่วมกัน การทำกิจกรรมกับสังคมก็ไม่ค่อยแน่นแฟ้น รู้สึกห่างเหิน อยู่กันแบบไม่แนบแน่น การทำกิจกรรมกับสังคมก็ลดลงไป อุปสรรคในการพัฒนาองค์การเสมือนจริง ข้อหนึ่งเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐบาลในการพัฒนาเทคโนโลยีทางการสื่อสาร ข้อสองอุปสรรคอีกอันหนึ่งคือผู้บริหารส่วนใหญ่ชอบอำนาจ ชอบการทำงานแบบมีสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจน ชอบมีลูกน้อง ชอบความอบอุ่น องค์การเสมือนจริงจึงพัฒนาไปได้ช้า ข้อสามระบบการบริหารส่วนใหญ่ยังเป็นแบบดั้งเดิม ต้องมีการพัฒนาระบบการบริหาร องค์การเสมือนจริงให้พัฒนามากขึ้น สี่ ใช้ทักษะในการปฏิบัติงานของพนักงานสูง ต้องมีความรู้เรื่องระบบสารสนเทศเป็นอย่างดี ห้า ระบบการบริหารตนเองของพนักงาน พนักงานเคยชินกับกฎระเบียบ ระบบการบริหารที่อำนวยความสะดวก และความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานด้วยกันเป็นต้น อันนี้คืออุปสรรคในการพัฒนาองค์การเสมือนจริงนะคะ